คือการทานอาหารริมทางนะครับในมุมของต่างชาติจากในบางประเทศเขาก็บอกว่ามันเป็นความไม่คุ้นเคยมากๆของเขานะครับและก็ยังไม่กล้าที่จะลองทานอาหารข้างทาง ซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจนะว่ามันมีในมุมมองแบบนี้ด้วยเหรอ ก็แค่การไปนั่งทานอาหารริมทาง มันจะไปเป็นความรู้สึกระแวงได้ยังไงกัน แต่เราก็ลองดูในมุมมองของต่างชาติที่แสดงความเห็นไว้อีกมุมกันนะครับ โดยความเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาไม่คุ้นเคยนะครับกับการมานั่งอยู่กลางแจ้ง อันนี้คือลำดับแรกแล้วนะอย่างชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาบอกว่าความคุ้นเคยของเขาน่ะคือการทานอาหารจะทานอยู่ในร้านที่ไม่ได้อยู่กลางแจ้งเป็นส่วนใหญ่มาทั้งชีวิตเลย อาจจะด้วยสภาพอากาศด้วยที่ไม่ได้เหมือนที่เมืองไทย แต่พอผมไปถึงที่เมืองไทยมันไม่ใช่แค่การปรับตัวไปทานอาหารกลางแจ้ง แล้วก็มองเห็นทุกอย่างโปร่งโล่งกว้างขวางไปหมดอะไรแบบนั้น แต่เมืองไทยต้อนรับด้วยการที่ทำให้ผมต้องปรับตัวกับการทานอาหารอยู่ริมถนนเลย คือมันไม่ใช่แค่กลางแจ้งอย่างเดียว แต่เป็นริมถนนที่มีรถวิ่งผ่านไปมาห่างกับผมแค่ไม่กี่ก้าวนั่นก็รถที่วิ่งอยู่บนถนนแล้ว สิ่งที่ผมได้สัมผัสก็คืออาหารอร่อยก็จริงนะ แต่ปัญหาก็คือผมจะต้องมองไปที่ถนนทุกครั้งเวลาที่มีรถขับผ่าน มันเป็นความกังวลในแบบที่ไม่คุ้นชินซะมากกว่า แม้ว่าคนไทยจะให้คำแนะนำกับผมว่ามันปลอดภัยดี และดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติด้วยที่ผมก็ไปถามคนไทยว่าการนั่งทานอาหารริมทางแบบนี้มันจะปลอดภัยไหม คนไทยก็ทำสีหน้าค่อนข้างจะงุนงง แล้วพวกเขาก็บอกว่ามันก็ปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆ แต่ประเด็นสำหรับผมก็คือการทานอาหารอยู่กลางแจ้ง และแถมยังอยู่ริมทางริมถนนด้วยเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้พบเจอมาเลยในชีวิต เพราะฉะนั้นอรรถรสในการรับประทานอาหาร แทนที่มันจะเป็นการรับประทานอาหารอย่างอร่อย ผมก็เกิดความระแวงไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีต่างชาติเข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกนะฮะว่าสิ่งที่คุณพูดมาน่ะเป็นความตื่นเต้นของคนอื่นๆ ที่มาเที่ยวที่เมืองไทยเลยนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่ไม่ได้เตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่สำหรับคนอื่นๆที่มาเที่ยวในเมืองไทย พวกเขาเตรียมมาพบกับสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยหลายๆ คนเตรียมที่จะมาพบกับอาหารริมทางในแบบประเทศไทยที่มีรถขับผ่านไปผ่านมาแบบที่คุณพูดนั่นแหละ อย่างสำหรับผมเองก็มาจากเมืองที่มีสภาพอากาศหนาวด้วยเช่นกัน การได้ทานอาหารนอกบ้านการได้อยู่ในพื้นที่กลางแจ้งแล้วก็นั่งทานอาหาร นั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่ค่อยได้ทำแล้ว แล้วผมก็คิดว่ามันแปลกใหม่ดี และการที่นั่งทานอาหารอยู่ริมทางเลยแบบนั้นยิ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจไปใหญ่อีก อย่างไรก็ตามก็อาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะที่อาจจะต้องปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะนี่คือเรื่องปกติ คุณกลัวว่ารถจะขึ้นมาเฉี่ยวชนคุณที่กำลังนั่งทานอาหารอยู่ริมถนนอย่างนั้นเหรอมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย รถก็วิ่งอยู่บนถนนนั่นแหละขณะที่ต่างชาติบางคนนะครับก็บอกว่านั่นคือวิถีชีวิตประจำวันที่ผมต้องการเลยนะ กับการได้ออกไปทานอาหารนอกบ้านในแบบนั้นทุกวี่ทุกวัน อย่างผมใช้ชีวิตอยู่รัสเซียมาทั้งชีวิต คือมันต้องเป็นวันที่อากาศดีจริงๆอ่ะถึงจะสามารถออกไปทานอาหารกลางแจ้งแบบนั้นได้ อย่างไรก็ตามอาจจะเป็นเพราะเมืองที่ผมอยู่มันไม่ได้เอื้อให้กับการที่จะมีอาหารริมทางอะไรแบบนี้ แต่ประเทศไทยดูสิ พอผมมาถึงกรุงเทพแล้วชีวิตนี่ราวกับสวรรค์เลย สำหรับผมความสนุกนะอยู่ตรงนี้นี่แหละ คุณจะพลาดมากๆเลยถ้าคุณมองข้าม หรือว่ามีความรู้สึกแปลกๆกับการทานอาหารริมทาง ซึ่งนั่นคือวิถีชีวิตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณมาถึงประเทศไทยทั้งที แล้วคุณก็ระแวงกับสิ่งที่เห็นในอาหารริมทางเนี่ยนะ โดยทางฝั่งเจ้าของคอมเมนต์ต้นทางนะครับเขาก็เข้ามาบอกนะครับว่านั่นเป็นความรู้สึกโดยพื้นฐานของผมเท่านั้น คือโดยความรู้สึกพื้นฐานของผมร้านอาหาร การทำอาหารเองมันไม่ควรที่จะมาอยู่บนท้องถนนด้วย หรือถ้าไม่ได้อยู่บนท้องถนนก็อยู่ในโซนที่มีการจัดไว้สำหรับสตรีทฟู้ดโดยเฉพาะแบบนั้น ผมก็ค่อนข้างจะโอเค หรืออยู่ในฟู้ดคอร์ทซึ่งผมก็เห็นสิ่งนี้ในสิงคโปร์ด้วยเช่นกัน แต่ประเทศไทยพวกเขาใช้คำว่าสตรีทฟู้ดโดยที่อาหารมันอยู่ริมถนนอย่างแท้จริงเลย คือมันอยู่ริมถนนแบบนั้นเลย แน่นอนว่าผมจะต้องมีมุมมองที่แตกต่างกันไปบ้างจากประสบการณ์ที่ผมคุ้นเคย ประเทศที่มีอากาศหนาวไม่มีทางที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้อย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเราซีเรียสเรื่องของมาตรฐานด้านสุขอนามัยที่เข้มงวดมากกว่าอยู่นะ ในอีกมุมหนึ่งผมก็กังวลด้วยว่าถ้าเรานั่งทานอาหารอยู่ริมทาง มันก็ไม่สามารถที่จะปลอดมลพิษได้เลย เพราะเรื่องของความสะอาดต่อให้พวกเขาทำความสะอาด หรือว่าทำอาหารได้สะอาดมากแค่ไหน แต่ฝุ่นละอองหรือควันรถมันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับการทานอาหารริมทาง โดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับว่ามุมมองที่คุณพูดมาก็เป็นมุมมองที่เข้าใจได้นะ ยอมรับว่าในตอนแรกผมเองก็ค่อนข้างจะกังวลด้วยเช่นกัน ดูจากการจราจรที่หนาแน่นท่ามกลางร้านอาหารริมทางในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องคิดในมุมของการไปเที่ยวสิ ไปเที่ยวนะก็ต้องไปสัมผัสแล้วก็เปิดใหม่ให้กับโลกอีกใบที่แตกต่างกันไปเลย คือสำหรับผมแต่ตื่นเต้นมากๆเลยนะที่ได้เห็นวิถีชีวิตในแบบของคนไทย ทั้งนักเรียนทั้งคนทำงานก็ออกมากินข้าวกันในยามเย็น ยามค่ำคืนซึ่งทำให้ตัวเมืองดูมีชีวิตชีวามากๆ ในทางตรงกันข้ามเมืองของผมนะเงียบเหงา กับสภาพอากาศที่หนาว ทุกคนต่างซื้อวัตถุดิบแล้วก็ไปทำกับข้าวกินเองที่บ้าน ออกมาข้างนอกก็ไม่ค่อยมีอะไร ผมไม่ค่อยต้องการเมืองแบบนั้นมากนัก แต่มาถึงประเทศไทยนะผมออกมาใช้ชีวิต และพบเจอกับความมีชีวิตชีวาอย่างเต็มที่เลยนะ ผมเจอร้านอาหารมากมาย เอาจริงๆถ้าคุณกังวลเรื่องของความสะอาด คุณก็สามารถเลือกร้านที่เป็นร้านอาหารมาตรฐานจริงๆในไทยก็มีด้วยเหมือนกัน พวกเขาถูกควบคุมเรื่องของความสะอาดไม่ได้แตกต่างจากประเทศอื่นๆเลย หรือถ้าคุณไม่ชอบที่จะทานอาหารริมทาง ในไทยเนี่ยคุณก็ยังมีทางเลือกในการทานมากมายเลย ในร้านอาหารที่ไม่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นและควันที่อยู่บนท้องถนน ก็มีในไทยให้เลือกอย่างมากมายด้วยเช่นกัน ขณะที่คอมเมนต์ของชาวต่างชาติอีกคนครับก็ให้ความเห็นว่า คือเรื่องของอาหารนะผมไม่ค่อยห่วงหรอกนะ ผมไม่ค่อยมีความกังวลเรื่องของอาหาร เผลอๆผมอยากจะชิมซะด้วยซ้ำแต่ผมค่อนข้างกังวลกับการขับขี่ที่มันรับกับการจราจรในประเทศไทยต่างหาก เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าถ้าเรานั่งทานอาหารริมทางอยู่ แล้วก็ไม่มีรถสักคันที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นในสถานการณ์ที่เรากำลังนั่งทานข้าวอยู่พอดีแบบนั้น อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่เลย เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราเองหรือใครก็ตามที่ค่อนข้างกังวลกับการขับขี่ในเมืองไทยมาก่อนอยู่แล้ว ก็ไม่แปลกนะที่จะรู้สึกอย่างนั้นได้ ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่าสำหรับผมนะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าในประเทศผมไปเที่ยวมาหลายประเทศในแถบยุโรปแล้ว โดยเฉพาะยุโรปทางตอนเหนือการทานอาหารกลางแจ้งแทบจะไม่มีให้เห็นเลยทีเดียว ถ้าคุณเลือกอาหารได้ดี คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องท้องเสียอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำอาหารไม่สะอาดหรอกนะ เพียงแต่ว่าอาหารบางประเภทอาจจะไม่เหมาะกับท้องไส้ของคุณก็เท่านั้น อย่างบางคนมาที่เมืองไทย พวกเขาก็มากินอาหารเมนูที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยอย่างส้มตำ แน่นอนว่าแทบทุกคนแทบจะท้องเสียกลับไปเพราะพวกเขาไม่ค่อยคุ้นชินกับการทานอะไรแบบนั้นในชีวิตประจำวัน แต่ถึงกระนั้นก็จะมาโทษการทานอาหารริมทางในไทยก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะคุณตัดสินใจที่จะกินเองขณะที่ต่างชาติอีกคนก็เข้ามาเล่านะครับว่าผมเคยเจอประสบการณ์นั้นด้วยเช่นกัน แต่ผมยังไม่ได้ลองทานส้มตำนะ ผมลองทานต้มยำกุ้ง แต่ถ้าว่าเป็นต้มยำกุ้งที่มันเผ็ดจัดจ้านเกินที่ลิมิตของผมจะรับได้แน่นอนว่าผมแสบท้องมากๆ และผมแทบจะไปไหนไม่ได้เลยหลังจากทานเสร็จ กลายเป็นว่าวันนั้นตลอดทั้งวันผมใช้ชีวิตอยู่ในห้องพักของผม โดยที่ผมไม่กล้าไปที่อื่น เพราะผมมีอาการแสบท้องอย่างหนักเลยทีเดียว นั่นถือว่าเป็นอะไรที่พลาดมากๆ แทนที่ผมจะได้ออกไปเที่ยว แต่ผมกลับทานอย่างไม่ระมัดระวังซะอย่างนั้น คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าในการเลือกเมนูอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเอง แต่ผมน่ะทึ่งไม่น้อยนะที่ประเทศไทย ด้วยความที่มีอากาศร้อนตลอดทั้งปี ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าชีวิตของผู้คนการออกมาทานอาหารกลางแจ้งนี่เกิดเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆก็เจอผู้คนออกมากินอาหารอยู่กลางแจ้งเต็มไปหมดเลย ประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นอะไรที่ลงตัวไปหมดเลยนะ นอกจากจะอากาศเอื้ออำนวยแล้ว ค่าอาหารก็ยังไม่ได้แพงด้วย ก็เลยทำให้คนยังนิยมออกมาทานข้าวนอกบ้านกันอยู่ อันที่จริงผมไปมาหลากหลายประเทศนะ ก็ไม่ได้เห็นว่าคนจะมาทานอาหารกลางแจ้งอะไรกันมากมายขนาดนั้น อย่างในสิงคโปร์แม้ว่าจะขึ้นชื่อเรื่องสตรีทฟู้ดด้วยเหมือนกัน แต่ความนิยมไม่ได้ถึงขั้นที่เป็นอยู่ในแบบที่ประเทศไทยทำได้ ประเทศไทยเรียกได้ว่าผู้คนทำงานกันเสร็จก็ออกมากินข้าวกันนอกบ้านกันเลย พวกเขาแทบจะไม่ต้องทำกับข้าวกันเอง ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าคุณน่าจะเป็นคนส่วนน้อยนะ เพราะนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะ ยังไงพวกเขาก็เลือกทานอาหารริมทางในประเทศไทย คือมันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่เหมือนใครจริงๆ นอกจากนั้นความอร่อยและความขึ้นชื่อเรื่องรสชาติ นั่นทำให้เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ที่เป็นปัญหาที่คุณพูดมาหมดเลย โดยเรื่องนี้มีคนโต้แย้งอีกนะครับ ก็บอกว่าแต่คุณก็ต้องเข้าใจคนที่ไม่คุ้นเคยกับการทานอาหารในรูปแบบนี้ด้วยเช่นกันนะ คืออย่างผมเองนะไปครั้งแรก ผมก็มักถูกเพื่อนๆที่เคยไปเมืองไทยก่อนหน้านั้นก็ชวนให้นั่งกิน แน่นอนว่าความรู้สึกแรกของผมมันดูแปลกใหม่จนแบบว่าผมไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวไง คือมันไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เราทำในบ้านเกิดของเราเองเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเราต้องปรุงอาหารเองด้วย ครั้งหนึ่งตอนที่ไปที่เมืองไทย ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรุงยังไงให้อร่อย เพราะผมก็ทำอาหารไม่เป็น ผมไม่รู้เลยว่าผมจะต้องทำยังไง ตอนนั้นก็เลยต้องระมัดระวังมากๆเลยในการปรุง เพราะผมก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง รสชาติดั้งเดิมของสิ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ ส่วนผสมที่พวกเขาใช้ก็ยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นการปรุงก็เลยเป็นแบบเก้ๆกังๆ คือทุกอย่างมันดูใหม่หมดเลยเมื่อไปถึงประเทศไทย ขณะที่ต่างชาติคนถัดมานะครับก็บอกว่าผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่พัทยา ทุกอย่างในไทยไม่ได้ใหม่หมดขนาดนั้น ถ้าคุณต้องการประสบการณ์ในแบบที่คุณคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตะวันตกอะไรต่างๆ ทุกอย่างเป็นแบบมาตรฐานในตะวันตกหมดเลยไปนั่งที่ร้านอาหารดีๆ มีห้องปิดอย่างดี ไม่จำเป็นต้องมานั่งกลางแจ้งคุณก็เลือกได้ แต่ประเด็นก็คือพวกเขาแค่รู้สึกไม่พอใจที่ร้านอาหารริมทางในไทย มันอยู่ใกล้ถนนจนเกินไปก็เท่านั้น อันที่จริงมีร้านอาหารกลางแจ้งมากมายที่ให้บรรยากาศดีๆนะ และสิ่งนั้นน่ะหลายๆคนก็ชอบด้วย เพราะประเทศไทยสามารถออกมานั่งทานอาหารข้างนอกได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามถ้าคุณไม่ชอบอาหารที่อยู่ริมถนนขนาดนั้นคุณก็เลือกร้านอื่นๆได้นี่นะ ขณะที่ต่างชาติที่ยังเป็นกังวลนะครับ ก็เข้ามาให้ความเห็นนะว่า แต่ปัญหาเรื่องของมลพิษมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจราจรประเทศไหน มันไม่เหมาะที่จะมานั่งทานอาหารริมทางแบบนั้นอยู่หรอกนะ ผมสังเกตว่าในประเทศไทยมักจะมีร้านอาหารริมทางที่ตั้งอยู่บนถนน ที่บางทีก็มีการสัญจรไปมาอย่างหนาแน่นเลย มีรถยนต์มากมายอยู่เต็มไปหมด และบางทีก็มีการขับขี่ที่รวดเร็วด้วย แน่นอนว่าควันรถที่ออกมามันจะลอยไปที่ไหนล่ะคุณ มันก็อาจจะลอยไปตกที่อาหารของคุณนั่นแหละ ฝุ่นละอองควันจากรถ รวมไปถึงแม้กระทั่งเสียงที่เกิดขึ้นจากการสัญจรไปมามากมาย สำหรับผมนั่นคือประสบการณ์ทานอาหารที่มันไม่ค่อยน่ารื่นรมย์สักเท่าไหร่นะ อย่างไรก็ตามถ้าคุณชอบก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดี ซึ่งต่างชาติอีกคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งก็บอกว่าประสบการณ์แบบนั้นเราไม่ได้ทำทุกวี่ทุกวันสักหน่อย อันที่จริงคนไทยเองก็ไม่ได้ชอบที่จะนั่งทานอาหารในแบบปัญหาที่คุณพูดมาทุกวันขนาดนั้น แต่พวกเขาก็มีทางเลือกในการทานได้อย่างหลากหลาย คุณอยากทานอาหารในร้าน ในร้านอาหารมากมายในประเทศไทยก็มีมากมายให้เลือกอยู่เต็มไปหมดเลย คุณก็สามารถเลือกได้นะ มันไม่จำเป็นต้องริมทางเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามถ้าคุณต้องการอาหารแบบซีเรียสมากๆ แบบว่าต้องเป็นมาตรฐานทุกอย่างหมดเลย ในไทยก็มีด้วย คือร้านอาหารในไทยเนี่ยมีหลากหลายประเภทหมดเลย แต่คุณกำลังเจาะจงไปพูดถึงสิ่งนี้เพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามนะ อาหารที่มีการปรุงอย่างปลอดภัย มีครัวที่เป็นมาตรฐานที่ดี ในแบบมาตรฐานยุโรปอะไรแบบนั้นน่ะ ก็มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ที่นี่ปัญหามันมีอยู่ว่าบางคนก็ต้องการจ่ายในราคาถูกๆ จ่ายสตรีทฟู้ดในราคาที่ถูกที่สุด แน่นอนว่าพวกเขาก็จ่ายให้กับสิ่งที่อยู่อาหารริมทางทั้งหลายพวกเขาสามารถซื้อได้ไม่อั้นเลยในแบบที่ต้องการ แต่บางคนกลับไม่พอใจแล้วก็ตำหนิซะอย่างนั้น พวกเขาสามารถจ่ายอาหารที่ราคาแพงๆแบบตะวันตกก็ได้นะ แล้วก็เป็นมาตรฐานแบบนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาเมืองไทยก็รู้ดีว่ามีสิ่งเหล่านี้ แต่เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่เลือกและก็เจาะจงที่จะพูดถึงสิ่งนี้อย่างเดียว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าพวกเขาบ่นเหมือนกับว่าพวกเขากลัวปัญหาสุขภาพ แต่พวกเขาก็ไปนั่งทานแฮมเบอร์เกอร์ นั่งทานฟาสต์ฟู้ดในร้านอาหารที่เป็นครัวแบบมาตรฐานแล้วก็กินอย่างอิ่มหนำสำราญโดยที่สารอาหารที่ได้รับนั้นก็เป็นแคลอรี่ส่วนเกิน แต่พวกเขาบอกว่านั่นคืออาหารที่สุขภาพดีกว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าจะซีเรียสเรื่องคุณค่าทางอาหารขนาดนั้น เรื่องของสุขอนามัยก็ต้องดูสิ่งที่ทานเข้าไปด้วยนะ ผมคิดว่าอาหารไทยหลายเมนูน่ะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าอาหารตะวันตกหลายเมนูด้วยเช่นกันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าถ้าคุณกังวลขนาดนั้น แล้วคุณไม่ได้ลองทานอาหารริมทางและใช้ชีวิตแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย คือคุณยังไม่ได้มาถึงเมืองไทยหรอก คุณแค่แวะมาเห็นเฉยๆ คุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตลองประสบการณ์ใหม่ๆอย่างแท้จริง คือถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นผมจะไม่มาตั้งแต่แรกจะดีกว่า เรื่องนี้มีคนโต้แย้งต่อนะครับว่า แต่สิ่งที่คนมาเที่ยวเมืองไทยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาหารริมทางและจะต้องประทับใจอาหารริมทางอย่างเดียวนะ อย่างผมเองนะชอบแหล่งท่องเที่ยวของไทยมากกว่า ผมชอบไปเที่ยวสถานที่ต่างๆของไทยเกาะในเขตร้อนสถานที่ที่สวยงามอีกมากมาย คือมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าผมจะต้องชอบอาหารไทย หรือชอบการทานอาหารริมทางแบบสไตล์ของไทยขนาดนั้น อย่างไรก็ตามมีหลายอย่างในไทยที่ผมอยากจะไป ผมชอบโรงแรมและที่พักรีสอร์ทของพวกเขามากๆ มันเป็นการออกแบบที่ดูดีและก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามตอนที่ผมไปที่เมืองไทยผมเองก็ทานแต่อาหารตะวันตกนะ ซึ่งคนไทยก็ทำได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าผมไม่อยากจะปรับตัวให้เข้ากับอาหารในท้องถิ่นยังโชคดีที่เมืองไทยก็มีทางเลือกของอาหาร ร้านอาหารตะวันตกที่ยอดเยี่ยมก็มีอยู่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกให้ใครสักคนต้องทำทุกอย่างให้ครบที่เป็นสิ่งสำคัญของเมืองไทย มันก็คงไม่ต้องถึงขั้นนั้น ถ้าพวกเขาชอบอะไรก็ให้พวกเขาทำสิ่งนั้นแหละดีที่สุดแล้ว อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจกันมากกว่านะ ว่าหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยเอาซะเลย กับการไปนั่งทานอาหารกลางแจ้งเพราะทั้งชีวิตของพวกเขาก็ทานอาหารแต่อยู่ในห้อง อยู่ในร้านอาหาร เต็มที่ก็แค่ออกไปปิกนิกแล้วก็กินอาหารเล็กๆน้อยๆ แต่เมืองไทยนี่เล่นตั้งโต๊ะกันอยู่ข้างถนนเลยเป็นใครจะไม่แปลกใจกันละคือมันแทบจะไม่มีเมืองหนาวเมืองไหนบนโลกใบนี้ที่ตั้งโต๊ะแล้วก็ทำอาหารกันแล้วก็นั่งกินกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีรถวิ่งผ่าน คุณเข้าใจในอีกมุมมอง นี่คือสิ่งที่ถือว่าแปลกใหม่ไม่น้อยเลยนะ และบางทีมันก็ยากเกินที่จะปรับตัวได้ด้วย กับการที่มีรถวิ่งอยู่บนถนนไปมาแล้วคุณก็ทานอาหารไปยังกับว่ามีการแสดงขับเคลื่อนตัวผ่านไปผ่านมาให้คุณดูด้วย คือถ้าเป็นการนั่งจิบกาแฟชิลๆในร้านที่อยู่ใกล้ๆถนนหน่อยอะไรแบบนี้ยังพอเข้าใจได้ แต่ถ้าถึงขั้นปรุงอาหารกันข้างถนนแล้วก็นั่งกินแบบนั้นเลย มันต้องใช้เวลาสำหรับหลายๆคนอยู่เหมือนกันสำหรับการปรับตัว โดยก็มีความเห็นสุดท้ายนะครับพูดได้อย่างน่าสนใจนะครับว่าปัญหาของเขาที่ไม่เลือกทานอาหารอยู่ริมถนนเลย มันไม่ใช่เรื่องที่หลายๆคนพูดมาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของอากาศที่ร้อนด้วย บางทีออกไปทานอาหารริมทางในไทยก็เจอกับอากาศที่ร้อนบวกกับอาหารที่ร้อนเข้าไปอีก จากเดิมที่อากาศที่ร้อนอยู่แล้วเหงื่อก็ออกกันเยอะอยู่แล้วแทบจะเปียกชุ่มไปทั้งตัวอยู่แล้ว ไปนั่งทานอาหารที่ร้อนเข้าไปอีกเรียกได้ว่าแทบจะอาบน้ำกันอยู่บนโต๊ะอาหารกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเลือกร้านอาหารที่มีเครื่องปรับอากาศเหตุผลก็มีอยู่เท่านี้ ทุกวันนี้ผมก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวหลายๆคนไปนั่งทานอาหารริมทางในประเทศไทยขณะที่พวกเขายังไม่ชินกับอากาศร้อนแล้วไปทานอาหารที่เป็นเมนูร้อนซะด้วย แน่นอนว่าพวกเขาก็เป็นสภาพอย่างที่ผมเล่าไปแหละผมก็เป็นแบบนั้นมาก่อน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้ามีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับรับชมครับ สวัสดีครับ